ฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด
วิดีโอ
บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย
ดำเมี่ยมเลย
เฮ้ยไม่ยอม
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมายจนกว่าฉันจะใกล้
เมื่อไหร่จะถึงเพลงแดนซ์สักทีวะ
ไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉัน
วิดีโอ
ความหมาย
แม่สำรวจดิโฟกัสไปที่สำรวจ รู้สึกจะมันอยู่คนเดียว ตอนนี้นะครับสำรวจไม่รู้จะมี